สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อช่วงนี้ใครจะได้ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างนะคะ แล้วควรขอเรื่องอะไรดีประมาณนี้นะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอ แล้วเชื่อมั่นในไพ่ออราเคิลสำรับนี้ด้วยนะคะ แล้วเลือกการ์ดได้เลยนะคะ1ค่ะ การ์ดใบนี้ค่ะ2ค่ะ แล้วก็3ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เลือกเลยค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ เลือกเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้ไปขอพรหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าได้ไปขอจะไปขอเรื่องอะไรกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า กองที่1คุณควรไปไหม ไปแล้วจะสำเร็จไหมนะคะ กองที่1คุณควรได้ไปนะ <laughs> คุณควรได้ไปนะ ขอให้ทุกกองได้ไปนะคะ โอ้โห กองนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปขอเรื่องความรัก รักสามเศร้า รักที่เหมือนจะไม่ เป็นไปไม่ได้ รักสามเศร้าเลยนะแอบชอบเพื่อน แอบชอบแฟนคนอื่น อะไรแบบนี้ แล้วมันอาจจะเป็นไปได้ไง อันนี้ลองดูนะคะ เป็นเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังหรืออกหักจนไม่อยากมีใคร แล้วคุณไปขอสถานที่นี้ก็อาจจะสมหวังก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะ กองที่1จบไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่2นะคะ ควรไปขอพรเรื่องอะไรดีออกมาเลยเนาะ ควรไปขอพรไหมคุณเองจะได้หรือเปล่า อันนี้เบาได้เบานะคะ ทำบุญก่อนเลย อันนี้เบาได้เบาไม่ควรไปค่ะ ไปก็ไม่สำเร็จไปก็ยังไม่ได้ เหมือนแบบ เรื่องเวรกรรมของคุณอะคือมันเยอะอะเยอะจนเหมือนแบบท่านก็ช่วยไม่ได้ ไปเกี่ยวกับแก้กรรมก่อนไปทำบุญลงศพก็ได้ อะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วสบายใจ ที่เหมือนแบบทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันแบบช่วยได้ทางใจก็ได้หรือทางอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ลองไปก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปขอนะ อันนี้เหมือนแบบยังมีกรรมอะบังอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกองที่3นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ เราควรไปขอพรในเรื่องของอะไรดีและจะสำเร็จไหมถ้าได้ไปนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องการเงินกับการงานนะ ตรงตัวมากเลย คุณน่ะ ทำพลาดอะ <laughs> เหมือนกับ ถ้าใครบางคนในตรงนี้ทำบัญชีอยู่อาจจะตกตัวเลขไปโดนนายว่าโดนนายบ่นอะไรประมาณนี้ก็ได้ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การงานในที่ทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปขอได้นะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จอยู่ เพราะเหมือนแบบคุณน่ะทำงานประมาทไปโดนว่าโดนแปลกอะไรแบบเนี้ยหรือถ้าจะไปขอก็ ไปทำทานด้วยเล็กน้อยนะมีตู้อะไรที่เขาแบบรับบริจาคอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะช่วยนะ แต่จะช่วยในเรื่องของการเงินหรือการงานนะคะ อันนี้ลองดูไปได้นะคะ โอเคจบข่าวค่ะ ช่วงนี้ใครอยากขอพรก็ตามนี้เลยนะคะ ควรไปไม่ไปก็พิจารณาเอาเองนะคะ โอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ